Art Music for Kids by KRUNOK วันนี้นะคะ เราจะมาพบกันในเรื่องของเทคนิคสีไม้กันนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปพบกับเทคนิคสีไม้กันเลยจ้า การเรียนรู้ในวันนี้เด็กๆควรจะต้องอธิบายวิธีการสร้างสรรค์ผลงานจากสีไม้ ผลงานพิมพ์ภาพจากสีไม้ และตระหนักและเห็นคุณค่าของงานทัศนศิลป์นะคะ อย่างที่เด็กๆทราบอยู่แล้วว่าศิลปะเนี่ยเป็นผลงานที่มนุษย์สร้างขึ้นด้วยความรู้สึกความคิดความประทับใจและการแสดงออกของสติปัญญาทัศนคติและทักษะต่างๆ จึงทำให้เกิดผลงานศิลปะในหลายรูปแบบนะคะ วิธีการหนึ่งเนี่ยก็ใช้สีไม้นี่แหละเป็นเครื่องมือในการเขียนภาพ โดยมีลักษณะคล้ายๆกับใช้ดินสอแรงเงา แต่ว่าสีไม้มันมีสีสันที่สวยงามจึงจะต้องใช้ฝีมือที่ละเอียดนุ่มนวลนิดนึง หากวาดหรือระบายโดยที่รีบๆเส้นมันก็จะหยาดนะคะ สีไม้เกิดจากอะไรเกิดจากการนำผงสีชอล์กมาอัดเป็นแท่ง ด้วยผ้าหรือหนังตอนหลังนี่แหละค่ะถึงได้มีการนำมาหุ้มด้วยไม้เนื้ออ่อนนะคะ ก็กลายเป็นสีไม้อย่างที่เราเห็นกันนี่แหละค่ะ คราวนี้เรามาดูกันนะคะว่าลักษณะของสีไม้และชนิดของสีไม้มันเป็นยังไงบ้าง ลักษณะของสีไม้ก็เป็นแท่งๆเหมือนกับดินสอมีความแห้งนะคะ ละเอียด แล้วก็ด้าน มีความอ่อนในแข็งแล้วก็เมื่อเทียบกับสีอื่นๆแล้ว หรือดินสออื่นๆแล้วก็จะมีความนิ่มกว่านิดนิดนึงนะคะ คุณสมบัติของเขาเนี่ยจะไม่ซีดจางง่ายนะ วิธีเดี๋ยวก่อน สีไม้มีสองชนิดนะคะเด็กๆ หนึ่ง ชนิดระบายธรรมดากับ สอง ชนิดที่ระบายเสร็จแล้วเนี่ยสามารถระบายทับด้วยน้ำได้ เขาจะเขียนข้างกล่องว่าสีไม้ระบายน้ำนะคะ เวลาซื้อเราก็สังเกตตรงนี้นิดหนึ่ง เนื้อจะนิ่มนิดหนึ่งค่ะ การเหลาและเก็บรักษาสีไม้ด้วยความที่สีไม้มันเป็นสีที่เปราะหักง่ายนะคะเด็กๆ การเขียนหรือระบายจะต้องมีความระมัดระวังไม่ให้มันตกมันหล่นกดสีมากไปก็ไม่ได้มันก็จะหักง่ายนะคะ แล้วก็เวลาจะใช้ก็ควรที่จะเหลาให้มันแหลมนิดนึงนะคะ การฝนสีวันนี้เราจะใช้สีไม้ในการฝนสี อุปกรณ์ก็จะมีสีไม้กระดาษ เอ สี่ แล้วก็แม่แบบที่เด็กๆอยากจะเลียนแบบนั้นนะคะ เช่นเหรียญนะ เช่นเหรียญแม่แบบเนี่ย เช่นเหรียญ เช่นอุปกรณ์ต่างๆที่มีลักษณะนูนขึ้นมาเนี่ยใช้ได้หมดเลยนะคะ วิธีทำก็คือเอาแม่แบบเนี่ยวางไว้ที่พื้น แล้วก็เอากระดาษวางทับบนแม่แบบ เลือกสีตามที่เราต้องการเลยค่ะ ฝนสีไปที่รูปจนเกิดรูปร่างขึ้นมานะคะ แล้วเราก็จะได้ชิ้นงานที่เกิดจากการฝนสีนั่นเอง คราวนี้เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ นี่ไงคะ จากการที่เราไปวางทับบนพื้น พื้น พื้นกระเบื้องพื้นอิฐอะไรก็แล้วแต่เราจะเห็นรอยเลยนะคะ วางทับใบไม้อย่างนี้ แล้วเราก็ใช้สีระบายทับ มันก็จะเห็นแนวหรือลักษณะนูนๆของก้านใบนั้นขึ้นมานะคะ นะคะ ถ้าเราไปวางทับบนกรอบที่เป็นตุ๊กตาที่เขามีรอยอยู่นี่ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ดู ดูลักษณะของเหรียญที่เราระบายนะคะเนี่ยก็จะมีลักษณะของรูปร่างของเหรียญแต่ละเหรียญขึ้นมา เด็กๆสามารถที่จะเลือกใช้สีไม้ได้แบบนี้นะคะ หนึ่ง สีไม้จะต้องติดทนนาน สอง วาดแล้วไม่สะดุดไม่เป็นก้อนแข็งนะคะ สาม สีสันสวยงามมีความชัดเจน สี่ ไส้มันต้องไม่แข็งหรืออ่อนจนเกินไปไม่เปราะหักง่าย ไส้สีควรจะละเอียดเนียนเนื้อมันจะต้องเนียนเรียบเวลาที่เราใช้นะคะ คราวนี้เด็กๆอยากเห็นวิธีทำกันแล้วใช่ไหมคะ เรามาชมวิธีทำในวิดีทัศน์กันนะคะ ในวิดีทัศน์นี้ก็จะมีอุปกรณ์เห็นไหมคะ เราเอากระดาษวางทับอุปกรณ์ครูไปเอาพานมาเนาะ แล้วก็เอาสีเนี่ยระบายทับลงไป เราก็จะเห็นรอยมันนูนๆขึ้นมาเห็นไหมคะ การที่เราจะระบายทับสิ่งเหล่านี้มันไม่จำเป็นว่าเราจะต้องระบายทับทั้งใบนะคะ เราอาจจะเอาส่วนใดส่วนหนึ่งของชิ้นงานนั้นๆหรือแบบนั้นๆมาก็ได้นะคะ มาดูนะคะนี่ไงคะ ลายจากพานนะคะ ลายจากพานเป็นแบบนี้ เราก็ขูดออกมาแล้วได้เป็นลายลายไทยแบบนี้เด็กๆอาจจะเห็นไม่ชัดนะ ครูว่างั้นเราไปดูอย่างอื่นกันดีกว่า ที่มันจะเห็นชัดกว่านี้นะ เราลองมาดูสิคะว่าครูจะเอาอะไร อ่า ลองเอาเหรียญนะคะ วางไว้ข้างใต้ เมื่อเราเหรียญวางไว้ข้างใต้แล้วลอง ลองใช้สีนะ ใช้สีระบายไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ ระบายสีทับไปเลย เด็กๆจะเห็นรอยนูนของมันขึ้นมา การฝนสีเนี่ย มันก็จะให้วิธีการที่เรารู้จักวิธีการที่เราจะจับสี แล้วก็วิธีการที่จะใช้น้ำหนักสี ถ้าเราระบายแรงเกินไป ภาพนั้นมันก็จะไม่ชัดนะคะ แต่ถ้าเราระบายค่อยเกินไป ภาพก็จะมองไม่เห็นนะคะ เด็กๆ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องสังเกตนิดนึงว่าน้ำหนักมือของเราเนี่ยมัน มันพอไหมกับ กับงานที่เรากำลังทำอยู่นะคะ ลองสังเกตเลย ครูทำเร็วๆแล้วนะคะ เห็นไหมคะ อันเนี้ยหนาไปมองไม่เห็น เห็นไหมคะ บางอันหนาไปมองไม่เห็นรอย บางอันเบาไป เบาไปก็ไม่เห็นรอยอีกเหมือนกัน ต้องขนาดกำลังพอดีนะคะ กำลังพอดี เด็กๆสามารถทดลองได้ด้วยตัวเองนะคะ แล้วมาดูกันค่ะว่าเด็กๆจะได้ชิ้นงานแบบไหนมาให้คุณครูชมนะคะ